ทุกคนคะ Tulip ไปเจอคลิปผู้ชายญี่ปุ่นยืนฉี่เลอะเต็มห้องน้ำเลยค่ะ พอใช้กระดาษพับๆอันเนี้ยห้องน้ำก็ไม่เลอะแล้ว ดูจากคลิปแล้วก็น่าสอยมาให้ผู้ชายที่บ้านใช้จังเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยว Tulip จะนั่งรถตุ๊กๆไปเจแปงมารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของ Tulip เลยค่ะหนึ่งซองก็มี1เซต1เซตก็มีซ้ายขวานะคะ เป็นกระดาษเหมือนพัดแบบนี้เลยอะค่ะโดยปกติแล้วผู้ชายจะชอบยืนฉี่ในชักโครกแบบนี้นะคะ แล้วเวลาฉี่เนี่ยก็จะเลอะฟัดสะบัดซ้ายสะบัดขวาไปทั่วเลยแล้วก็เลอะแบบสกปรกอะแล้วก็เป็นคราบติดขอบชักโครกนะคะทุกคนก็แบบไม่ไหวอะจ้าเราก็ต้องมีตัวช่วยให้น้องค่ะนี่ติดฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปเลยนะคะเขาก็จะมีสติกเกอร์สองหน้ากาวสองหน้าอะไรประมาณนี้แหละนี่มีติดขอบด้วยนะคะ เราก็ติดไปเลยค่ะฝั่งซ้ายขวานะคะ ทุกคนถ้าเวลาที่ผู้ชายจะฉี่นะคะ ก็ต้องเปิดพับแบบประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ Tulip ฉี่ออกไปหมดแล้วนะคะ ต้องเติมน้ำให้ฉี่อีกรอบค่ะ มาแล้วฉี่มาแล้วฉี่มาแล้วเปิดแบบนี้แล้วก็ฉี่เลยค่ะเราจะสะบัดซ้ายสะบัดขวาสะบัดหน้าสะบัดหลังนะคะ เห็นที่ฉี่เหลืองขนาดนี้ต้องไปตรวจสุขภาพแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าเราจะมาหือมาขนาดไหนฉี่ก็จะมาแบบติดแค่ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนต่อจากนี้ไปคุณผู้หญิงก็สบายใจได้เลยค่ะ และไม่ต้องมาบ่นเรื่องนี้แล้วนะ